ถึงแม้ว่าเวที True Academy Fantasia จะเป็นเวทีหนึ่งที่สร้างคนบันเทิงมากมาย จนกลายเป็นที่รู้จัก แต่เราต้องยอมรับว่าแชมป์หญิงคนแรกจากซีซั่นที่ หก อย่างซานิ นิภาภรณ์ ทิติธนการ เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่มีผลงานอยู่คู่วงการบันเทิงมายาวนาน หลังจากที่เธอคว้าตำแหน่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชื่อเสียงของซานิก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น ด้วยความสามารถอันโดดเด่น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ส่งผลให้เธอจดจำได้ง่าย และมีซิงเกิลแรกชื่อเพลง ผิดมากไหม ในอัลบั้มรวมศิลปิน AF หก ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ทำให้แฟนๆ ได้รู้จักเธอในฐานะนักร้องคลื่นลูกใหม่ของวงการครับ ซานิมีผลงานเพลงในสังกัด True Fantasia มาอย่างต่อเนื่อง ตรงนี้เองที่ทำให้แฟนๆ ได้เห็นความสามารถที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโชว์พลังเสียงร้องเพลง ไปจนถึงการ entertain ผู้ชม จนหลายคนคิดว่าซานิน่าจะเป็นคนบันเทิงคนหนึ่งที่หันไปเอาดีทางด้านการแสดงได้ ซึ่งก็เป็นไปตามที่หลายคนคาดการไว้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซานิได้เริ่มต้นงานแสดงกับละครเรื่องแรกทางช่อง สาม เรื่องท่านชายในสายหมอกรวมถึงผลงานการแสดงละครเวทีหนึ่งในดวงใจ ที่เธอมีโอกาสได้รับบทนางเอกรตี ประกบคู่กับซีศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์ก่อนที่ปีถัดมาช่อง สาม ได้ส่งให้เธอมาปรากฏบนหน้าจอทีวีอีกครั้ง ในฐานะนางร้าย เรื่องดาวเกี้ยวเดือน ซึ่งเป็นการตอกย้ำภาพความสามารถของซานิว่าเธอสามารถเอาดีทางการแสดงได้ไม่แพ้งานเพลง แต่หลังจากนั้นแฟนๆ ก็ได้เห็นความสามารถทั้งสองด้านของผู้หญิงคนนี้ควบคู่กันมาอย่างต่อเนื่อง แต่ผลงานการแสดงที่แสดงถึงความสามารถทางการแสดงอย่างแท้จริงต้องยกให้กับศรีอโยธยาที่ซานิต้องมารับบทถึงสอง character นั่นก็คือเจ้าจอมแขใน part อดีต และนรีไตรรัตนดำรงใน part ปัจจุบัน ถึงแม้จะเป็นการแสดงสองตัวละครในเรื่องเดียว แต่ซานิต้องนำเสนอมุมมองที่เชื่อมโยงระหว่างตัวละครออกมาให้ผู้ชมรู้สึกว่ามีการเกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่อดีตชาติ เมื่อความสามารถที่มีของซานิได้รับการขัดเกลาสั่งสอนจากหม่อมน้อย หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล ที่ได้ชื่อว่าเป็นครูสอนการแสดงแถวหน้าของวงการบันเทิงไทย ก็ยิ่งทำให้เธอดึงศักยภาพการแสดงออกมาถ่ายทอดในผลงานเรื่องอื่นๆได้เป็นอย่างดี หลังจากผลงานเรื่องนี้ซานิก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงอิสระที่ไปร่วมงานมาแล้วแทบทุกช่อง ไม่ว่าจะเป็นช่อง สาม ช่อง เจ็ด ช่อง แปด ช่องวัน สามสิบเอ็ด ช่อง พี พี ที วี ช่อง True for You แต่ละเรื่องเธอมักจะได้รับบทบาทสำคัญอยู่ตลอด แม้จะไม่ได้เป็นนางเอกก็ตาม แต่ตัวละครที่ผ่านมาการแสดงโดยซานิก็สร้างสีสันเป็นอย่างมากครับ นอกจากผลงานเพลงและงานแสดงแล้ว อีกหนึ่งบทบาทสำคัญของซานิที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากก็คือการเป็นพิธีกร โดยเฉพาะรายการในแพลตฟอร์ม YouTube ซึ่งเธอมีช่อง ซานิ Official ที่อัปเดตความเคลื่อนไหวส่วนตัวไปจนถึงรายการซานิเบาได้เบา ทางช่องวันเพลกาว ซึ่งแต่ละ อี พี มียอดเข้าชมมากถึงหลักแสน ไปจนถึงหลักล้าน ด้วยความที่ซานิมารับหน้าที่พิธีกร พูดคุยกับแขกรับเชิญแต่ละ อี พี ได้อย่างออกรสออกชาติ ตรงไปตรงมาและสนุกสนาน ตรงนี้เองถือเป็นจุดเด่นของรายการทำให้กลายเป็นคอนเทนต์ออนไลน์ที่ใครๆก็สนใจครับ ความสนุกของซานิผ่านคอนเทนต์ออนไลน์ยังไม่หมดแค่นั้น ที่แฟนๆติดตามได้ผ่านทาง YouTube ยังจะได้รับความสนุกผ่านรายการ ปากต่อปาก รายการที่ชวนเหล่าซุปตาคนดัง มาบอกพิกัดดีพิกัดเด็ดของดีของอร่อย ทางช่อง My Channel Official จะเห็นได้ว่าซานิคือคนบันเทิงที่มีความสามารถรอบด้าน ตั้งแต่ที่เธอได้แชมป์ AF หก มา ผู้หญิงคนนี้ก็ฉายแววความเป็นคนบันเทิงอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นผลงานอะไร แฟนๆ ก็ประทับใจและติดตามมาอย่างต่อเนื่องตลอดกว่า สิบ ปีที่ผ่านมาครับ